สบายดีพี่น้องฟังเราฟังไทยและต่างประเทศมอนีสาวซุกมาโอรับพี่สาว,สาสาวยูทีท่าด่านนาอพี่น้องท่าด่านเมืองขัตเตแข็งขมวนตอนนี้ก็อยู่ที่ริมโขงเลยมอนีวิวได้ดี่ดีพี่น้องแต่ว่าอากาศหนาวแห้งเนาะมอนี่ฮะตอนเศร้าฮันแดดยิมพันออกฮะหนาวพี่น้องสาวซุกเกือบสิแบบไปใส่โบได้หนาวแล้วสวยมากเลยแดดออกเนาะพูดดีเอ้ยมีเพื่อนโทรมาเมื่อวานนี่เนอะเพื่อนวาน่าจะขามาเวียดอยู่ ถ้าแขกนาะพี่น้องโชคดีชาวซุกอยู่ชาวซุกก็เลยยืมมอเตอร์ไซค์เอรนารีเนาะจะมาหับเพิินพาเพิินไปเลาะตลาดจังหน่อยแล้วกัพาไปเวียกเพิ่นนาอพี่น้องตอนนี้ชาวซุกก็อยู่ทีหนาโรงแรมนีเวเลียเลยพี่น้องคนก็หลายหลายเนาะเพิ่นก็ขาม,มาท่องเที่ยวมาหลายรอบแล้วได้พี่น้องแต่เช้ามานีเฮือนะอยู่ทีท่าด่านเฮือเพิ่นออกตอลอดเลยเนาะทุกชั่วโมงเลยทางรถแล,ล้ว มือหนึ่งออกสี่ีถวเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นนะแบ่งให้คนมาออกทางขาเรือนำเนาะทางรถก็เลยแบบออกหน่อยรอบทางเรือนี่ mm hmm. เพิ่อนออกดู mm hmm. คนก็ไล,ล่หละพี่น้องถ้าขามทางเรือนี่มันชิวยไยเล้ mm hmm. ขามก็ม,มีตอนน่ะแป๊บเดียวประมาณสิบไปานาทีเนาะคนขี่เรือาขามไปดดท่าดำเพียน ตอนยังน้อยพอเพิ่นตัวเบาไอา้วสิภาไปลินบุญทาดเมืองเก่าเนาะตัวเบาอา้มาลินอยู่ทาดดำพี่น้องทัดตัวน,นี้เลยเบาไอา้กระเสือได้ยย่ที่นแนแคมน้ำโขงเพิ่นก็ว่าทาัดเมืองเก่าอีลีเนาะเดียวพี่น้องภาพคักวิวธรรมชาติที่แคมของวิวงามเนาะเนีไปฝังใคเข้าไปซองมาเลยมีก่อนพี่น้องว่าเพิ่นจำสเต็มบัตรแล้วลาบ่วเนาะโอ้พี่น้อง ดีเลยเลยมีบอกเวลาเป๊ะขนาดเพคนว่าใกล้ชิมาฮอดแล้วสาวสุก็ขี่รถมาเลยแต่เงินเอว,เวยเทปมาท่าด่านกับประมาณสองกิโลกลัวๆเนาะแปบ๊บเดียวไปบบดวได้อีกยังมาฝากมันตอนเนี้ยว่าไปได้อีกยังว่าเนี้ยนะโอ้ยจิโน่ได้อีกอยแต่แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลมาแต่เช้าเลยเนาะ เฮ้เที่ยวที่ที่เทเ่เอามี่มีเที่ยวทีเทเนีค่ะไ่ได้รอดเลยลงโอ,อ<ะ>้ออกเลยเนาะเมพฮอตไวยกนามา่หนถชั่วโมงเกือบชั่วโมงเยแต่เทาเถ่นก็เลย่ได้บอกหนนาเนาะงิโทรบอกสุกมาเราถ้าสุกข,ขี้จวดมาเลยแป๊บเดียวแต่เอในเทมาทาด่านพี่เนะมือนห,หนีหน้าวหนามเนาะว่าบอกนว่ายังชีหนาวอีก หนาวแห้งประเทศเราฮะประมาณเกองศาบนทางเหนือค่ะ้บ่เป็นทางเหนือทางเวียงเนาะทางเฮาก้าองศาเหนือเหนือสุดแล้วประมาณหนึ่งองศาเพื่อนวะป่ะบานนี้เอากชิพาเอ้ยมีเพื่อนไปเลาะแถวเมืองไทยแขกกไปทีสามีกมีธี่น้องทน่้าไปซ้องเล็กนอยน โชคดีถึกตอนสาวซุกอยู่แท้แขกกัเลยได้มาตอนเอื้อยเพื่อนชั้นสาวซุกอยู่ท้แขกสามีกับเพื่อนขมาพี่น้องอ่ะยืมรถเอื้อนัลลี่มาพี่น้องพาเพือ่อนเลาะเออแต่กระตารถเลยสาวซุกกาพาเอาื้อนมีเพื่อนขี่รถขึ้นมาทหารรักษาพี่น้องตอนนี้พาเพื่อนไปเลาะซื้อแนวขีนจะหน่อยหนึ่งเนาะ เขาจะไปซื้ออย่างก่อนชิ้นอย่างไปซื้อข้าวเปียกซื้อข้าวปุ้นพี่น้องมัมีคิดฮอดเซ็นข้าวเปียกลาวก็เซ็นข้าวปุ้นลาวข้าวเปียกข้าวปุ้นนั้นลาวอะไรพี่น้องเขาเคยกินเขาเลยติดเนาะแล้วก็ชิ้นอย่างขึ้นไปบึงกระโตกเลยพี่น้องผ้าตกมัมีพยา่น้องเลยผ้าตกในประเทศ้าเขายุไทยเนาะ น้องซุกบออยู่ทัาแขกสามีกับบมาพี่น้องเพราะว่าบอมีคนพาไปเพราะว่าค่าสามรถแพงก็เลยน้องมาแล้วก็เลยขามาบอกาจ้างสามรมีลาบเลยต่อเนี่ยเจอะไปหกร้อยบาทนาะพี่น้องแต่ยังให้ขี่รถไปสซงสามบ่อนเจอะไปหกร้อยบาทพี่น้องตะกี้หันมาเท่าไดซื้อตลอดและขนมนีมตอนยังน้อยเขามากขนาดีลยน้องมีวันนี้แหละบริกินแล้ว กับอีกอย่างหนึ่งเวลาอันคนลาวมาเล่อตลาดตลีพี่น้องต้องมากินเฟอร์กินโซเปียอยู่แถวนี้แหละาในตลาดเออสมพักจะแซ่บไปไหนเลยอันนี้เป็นโซนขายแนวกินดอกแค หยดอัวมยังนางมาได้ไมังยบองพันะดบองพันเอาสิบพัน0แนได้บอชองผงแปดพันได้บ่ชองผงแปดพันได้บ่เอาเมื่อยาดอั่วยาดอัวแซ่บจ่ายคนเลยแถมซะเลย เออเอารวมใช้ถงเดียวเลยเก็บเองปะเก็บนั้นทงหน้าโอ้คนมีต<อ>้นในทงหน้าต้นเพิ่นเนาะ สามถุงยี่สิบพี่น้องเฟอเขาสิเลือกเบิ่งก่อนนั่นยังได้อันขอบคุณเส้นใหญ่เอาสองโลขอบคุณเป็นกระตา่าเป็นกระต่าเลยพี่น้องลายลายเนาะเหมือนึังนั่นนี่ต <c oughs> แต่ว่าขะปุ้นแซนะ่บค่ะอยู่ไซโนโพี่น้อง <c oughs> ตลาดไนะซโน,โน <c oughs> แซ่บเส้นใหญ่เ <c oughs> ส้นขาวนุ่มตอนที่อันเฮ็ดบุญยวนบ้านเฮานะแซ่บแซ่บกระปุ้นค่ะเก็บได้สองมือสามมือ พูดนาดียวเลยของนี้นะอปมาขายตลาดเอาโลนึงบ๊วยบีสองโลสองโลเอาไว้ไปกินครับอันนั้นเนะาะพันปลาเนาะแล้วเสเอาอย่างอี้มันเหลวซอยตลาดสดคือเนาะซอนนี้ขายเดซีนหมูสดๆเลย ก็หลายหารขนาดมีแตชิ้นหมูงามๆไส้เบื่องน้างคุ้ปกดี๋ยวกได้สามจานมีหน่อยอย่งียวตั้ใจับจานี้ับก่อนนี่มันไม่มันนี่ มงา,ามนะสามจันทร์ถักคัวมาสุดเลยาัเห็ดซินดาดดาดพอดีเซฟลอยทะเลกระด๊าโลท่ทเลกิ๊บหางกิ๊บชิปหมูหมูหมอ่อนบอนี่อ่อนเลยหมูพอดีกินนี่นะทขาไม่ได้ควมมญญ้าหมูใหญ่เพราะว่าเขาเข้าหางอาหาร,หารนั่ตัวนี้เลยตัวหางา,ามอยู่เบาลามดีเบิ้งเทปอันนี้นะี่มันอืมเอาอันนี้ พอแล้วเดียวน่วอ,อนเดียวเกาซีพันกี้เกาซีเอาบนน้ำมันเลาะกระดูกออกได้บ่มันม,มีกระดูกไหมกระดูกออกเลยอ่ะเราจีบไปเฮ็ดซิ้นดาดนะจะซอยให้เป็นเป็นชิ้นดาดเลยได้บ่ได้เลยเอออ่าอ่นี่เล็กตอนใหญ่ครับงามขนาดเลยเฮ้ยเอามันไม่มีแหนะไหมอยไม่เราซอยให้เลยจะไง นมโลดเท่ไรงามบ่ขึ้นในระบบบ่ได้นําไปเอาไว้วันคี่สมาครอ๋อนี่แหละเฮาก็อย่าไปเฮ็ดจินดาดวันคี่สมาคนี่น่ะซื้อแม่มันบ่ได้มีทัวร์ตลอดไดนมเอาเอาซื้อนามซอยเน่บางๆให้เลยถ้าเฮาสิซอยเฮาต้องได้ไปแซ่แขงก่อนเด้อถ้าเราซอยให้เลยเป็นกานานในการขายเอ้ยมีอยู่นี่เด้อบ่บ เออเนาะไปด่ากะเซฟเลยไ <ฮ S 1> หลังเอาเอาไหลังไปดาาน้ำเนาะขายอยู่ในไผหลังโดยเจสี่ทกันเอาน้ำลูกไปดา่าฝ <c oughs> นยัง ไข่ลังมไข่ลังหมูพี่องืมือกินอยู่ไทยเพราะว่าแซ่บป็นนี้มีเพื่นวข้าวหรูอไ้ัอาจจะรู้สองรู้วะจังหวะสองลูกเนาะแป้งนมอ่ะนะแป้งนมแป้งมกับเนื่นี้ นั่นแหละเราบอกว่านมงามเลยงามแท้เป็นเต้าเป็นเต้าค่ะเจ้นมซอยให้เขาได้บอกใช่เลยเออนมโลหนึ่งทูเไทยกับพุเราวราคาลื่มกันหลายประด้มีรู้ไทยแพงไหมเหมอไทยแพงหลายไทยขนาดกระดูกที่ซื้อยังลดไปหมูของโลเศษไป ันไรไปนึกกิมเ์ฮาถึงแซนตายเนาะนนันไรเันไลเงินเลทซะผ่ก็คือแต่มันไลเงนินเลทเงินมันสูงที่ซื้อเครื่องมาได้ร้อยเก้าเก้าส่งร้อยเก้าเาก้าแล้วก็ถึง,ง,งส่งเซีนตายกระเทยนี่ขามาซื้อเบ็ดหมูกระทะกิน <c oughs> แป้งนมแล้วก็สามชั้นเนาะตอนนี้เออมีก็ออกมาจากตลาดแล้วพี่น้อง ไงพผัโตกวายอันหนึ่งเนาะพากันไปซื้อระโตกวายเมื่อกี้นี่จะได้ไม้เฮามันอันนั้นพี่น้องเลยก็เลยบได้ช็อตต่อซื้อผะโตกครับกับได้ติบข้าวเนาะแล้วก็ได้ชิ้นหมูได้ข้าวปุ้นปะไปรถติบข้าวสาวซุกเอาไปใส่กระตารถไว้แล้ว ส่งเอื้อยเพิ่นอยู่ที่ท่าด่านแล้วเนาะพี่น้องพี่น้องตะนี้กะที่สามเมื่อวเนาะบัดนี้เนาะตอนนี้ส่งยูด่านแล้วตอนนี้สามจัมบันสี่นะพี่น้องจะลงเือแจังว่าเพิ่นอกกนอกไปรอบหนึ่งล้วบันจักตอนนี้บ่ายสองกลัวๆเนาะอืมบ๊ายบายเดินทางปลอดภัยกลับก่อนจ้สาสุกามาส่งเอื้อยมีอยู่ที่ดา่านเฮือนเนาะพี่น้อง มือนี้ก็ได้พาเอ่ยหมีพึ่งไปเล,ลาะตาล่านอนแล้วก็ไปไปกินข้าวฮานป้าแล้วก็ไปธุระเพิ่นหน่อยนึงเนาะเซาโชคดีแปลว่าเซลสุกนะมาทักแขกเนาะพี่น้องได้ยืมรถเอเนาลีพาเอ่ยหมีเลาะชมเมื่อทักแขกเลยเติมน้ำมันหกสิบบาทก็ซสั่นชิเลาะพี่น้องเลยถ้าว่าจ้างสามล้อเพิ่นก็คือฮูๆ้ๆหละเอ่ยหมีเพิ่นมาตอนนั้นนะ่ลละคือโกงราคาเนาะเอาหอนหกร้อยบาทย้อนใสไปบโฟทอดายใส่สองโอนสามโบน บได้ไก่แห้งเอาคนหกร้อยบาทเนาะตอนเลาราคากันเนบได้หอดพูนบัดไปแล้วคุว่ากลกงราคาเอาย่อมพี่น้องเลยคนเล่ากันกันกบบโกงกันเนาะบ้านนี้รถสาซุกมาทัาแขกเลยมีคนหูคนกันเลยขามมาพี่น้องถ้าพอสาซุกมวยทัแขกคนกับบกาขามมาได้คนโบกาจ้างสามล้อไปใส่กรไปหน่อยเดี๋ยวคนก็เอาเพลงเอาเพลงรูนแหละถ้าเอาแต่ราคาที่ตกลงกันไว้กันค่ายุ่เนาะพี่น้องบดไปแล้วคุณบอกว่าราคาใหม่ โชคดีสาวซุกยืมรถเอานารีพาเลาะเติมน้ำมันแล้วก็ซ่ําซิเลาะพี่น้องเลยไมยมีคนกะกำลังทาที่อนานนอนตอนนี้ชาวซุกมาส่งเพื่อนตอนนี้กะประมาณสนนนิบสนะี่นาฬิกาสี่สิบเนาะอีกสั้นหนที่เพื่อนคนออกคนออกทุกๆชั่วโมงเนี่ยอยู่นี่คนออกไปแล้วรอบสองโมงก็มีคะต้องทารอบสามโมงเนาะ แรงๆมามีแดดแบบนี้กับใครในพี่น้องอบนบนหนาวบันไดรับรับจะมีขอตัวลาไปก่อนด้วยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวสูเมเดอร์สบายดี